ติดตามงานนะคะ
จ้ะค่ะโอเคจ้ะ
จ้าไดรีจักบาทค่ะ
120ค่ะได้รีดด้วย ผมยาว120ป้าสั่งพิซซ่าหรือยังป้า เอาหน้ากรอบผัดเด้อ ว่าแม่ใส่อันชมพู่กับ แพนทีนนะสระผมไหมแม่ว่าได้ใส่แบบกระปุก
อุ้ยนั่นละแม่ดีอะแบบกระปุกอ่ะมันผมลูกค้าแห้ง
แม่น แห้งเราก็มัดหนังหัวอันย่านมันลุกนะ
อืม
แม่ใส่แต่แพนทีนจ้ะกับซันซิลนี่กับโด
ลูกสิหลับ เมื่อคืนนางนอนดึก
ไปเฮ็ดงานเตะ
มื้อนี้ล่าค่ะว่าสิไปถ่ายบัตรประชาชนประชาชนหายแต่ปีใหม่
อืม อ๋อ
เพิ่นสิเอาเด็กน้อยไปถ่ายนำ
อืม
ว่าเราก็หาลูกอันบัตรประชาชนลูกก่อน
เด้
จังบ่ยาก
อย่าบอกเรามาบ่ล่ะป้า หัวใหญ่ลงมาอีกลูก สั่งพิซซ่าหรือยังคุณป้า เอาหน้าผักเด้อแป้งกรอบ ไม่ต้องใส่ชีสเด้อ ชีสไม่ต้องใส่ ค่าบริการ3 บาท
เนี่ยป้าเข้าไปซ้ำเครื่องอบเด้ เติม50 บาทเหลือนั่นก็อันเอาค่าเติม เอ๊ะ เอาแม่นบ่ น้ำเบอร์มัน 065บ่ เอาเสื้อนั่นนะอันลืม
อีคิดตันน่ะติป้า
เออ เดี๋ยวจังเสือให้อันที่ติดอยู่
จ้า
อันนี้ซื้อได้นี่
อันอยู่ในช่องอันปิดอันของตู้เย็นนั่นเด้อนั่งยัดเขาบังหัน
เออ
เปิดไปเปิดเอา
อ๋อนี่10 บาท
จ้าวางไว้นั่นแหละค่ะ เอาหาหย่อนมาอีกนิดนึงลูกค่ะ
เอาน้ำก่อน เฮ็ดให้แน่น่ะนะมันอันนั้นก็ตายเต็มอยู่นั่นขยะ ที่ใส่หลายที่
เอาก็อยู่ช่องฟิตของตู้เย็นเล็กไง
โอ้
เปิดเข้าไป มันหมดตั้งแต่เมื่อคืนนี้น่ะ
ตู้เย็นก็ไม่ไหม้เกิน
ติดไส้ยางไม่อยู่ยางมันบ่อนนั่น ตู้เย็นพิ
ของป้าก็ใส่ยางใหม่อยู่
ตู้เย็นพิตะนั่นแหละ
เอาละเปิดอันนี้ให้ป้านะ นั่นละมันอยู่ในหลังนั่น น้ำเบอร์มันอยู่ไหน เห็นแล้วเอาไว้ห้องนี้เขาไปเองสิ
ไม่มัน เราเอามาใหม่มันก็ต้องแช่เข้าตรงนั้นแล้วก็สักพักก็ออกมาป้า
อืม
สักพักเราก็ออกมาพัก มันไม่เย็นมันก็ไม่อร่อย
แซ่บขอบคุณ
แซ่บเนาะเออฝีมือด้วยเด้
หลายๆอืม แต่ละอันซื้อมาแล้วไป
อันไหน
ซื้อกระดาษซื้อมา
โอ้ยก็จะไปตลาดกับคุณป้าก็จังจะไปซื้อ
ถ้าไปนั่นได้มัน
เออเฮ็ดผมแล้วจังไป
จะไปซื้อครีม จะไปซื้อครีมว่ามีดอกกระดาษ
ไปเช็ดอยู่ในไอ้ครัวแหมที่เป็นไอ้ผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดมือสองอันน่ะ
บ่ได้เอามานำ โอ้ยบ่นั่นดอก
นั่นแหละ ไปเช็ดอันนั้น
นี่อันนี้มีอยู่กระเป๋า นี่ซื้อสายไฟมันถึงมาใส่มันจะมาดี
เออ
ป้าก็ซื้อนี่ 400
2 ปีเหรอ
400
เออเดี๋ยวนี้ได้400พุ่นนะ
อ่า
แต่กี้300ได้ป่ะ 380นะคะเดี๋ยวนี้ขึ้นมา450แล้ว
เด้ อืม
ของมันขึ้นราคาค่ะนะ ของแพง ของแพงของแพง ของแพงมากเลย
เออ เอาตามเงินการนั่นไว้ได้นั่น บ่นี่ นี่เงินค่าลืมมึงหันค่า บ่ นั่น10 บาทนั่นเอาไว้นั่นน่ะนะเดี๋ยวแม่ก็ลืม
บ่ลืมดอกแม่
เอาไปไว้โลด นี่ เดี๋ยวคนมาเห็นก็สินั่นนี่มันคนไหลมันเข้าเอ้า
เอาวางไว้ไหนก็ได้หรอกเงินป้าเดี๋ยวเขาก็เก็บ วางไว้นั่นแหละค่ะ
โอ้น้ำกระปุ่นแซ่บเลย
แซ่บเนาะ
แซ่บ
เป็นไห้พุละสองถุงสองถุง
โอ้
ก็แล้วแต่คนดอกว่าเพิ่นก็เบิ่งคนอยู่ดอก
แม่นอยู่
เพิ่นก็เบิ่งแขกอยู่ดอกว่า เห็นแต่หมู่แม่ยายอบล่ะเฮ็ดทนลั่นทนลั่นเขาเจ้าฝีมือดี
เจ้าตื่นแต่เช้าบ่เจ้า
อุ้ยป้าตื่นแต่ตี 5
ตื่นมา
ตื่นซื่อๆนี่มันเคยลุกไปถูเฮียนถูซ่านเฮ็ดล้างถ้วยล้างชามล้างเฮ็ดนั่นน่ะนี่
นอนก็นอนดึกๆอยู่บัดนี้
อืม
แล้วมันคือดังนอนตี 2หมดเด้ป้า
พับผ้าพับแพรไว้มื้อนี้ก็สิซักอีกอยู่มื้อนี้
เอ้ยเฒ่ามาแล้วมันบ่อยากนอนเนาะมันเป็นอีหยังเป็นจังซั่นประสาท
เอามา เออ คนแก่เขาให้นอนแค่2 ชั่วโมง
เออ
ย่างวนบัดนี้
บาดนี้อั่นนอนบ่หลับเด้
ฮะ
นอนบ่หลับเพราะหยังเพราะว่าเฒ่ามาแล้วมันนอนบ่หลับ
ตาม แม่นอยู่ตาม
อืม มันสิเป็นจังซั่นล่ะ
เขาให้จังซั่นเด้ เขาให้อันนั่นจังซั่น หมอบอกว่าหมอจิรคุณว่า
แก่มาแล้วก็อย่างนั้นแหละ
นอนแค่2 ชั่วโมงก็พอนะแม่ปะนะ
เออ นอนหยังตายเสีย นอนข้าวเดียวก็พอแล้ว
ถ้านอน หลายชั่วโมงมันบ่ดี
แม่น
ป่วย ว่าเอาแค่ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็กว่า3 ชั่วโมงก็พอแล้วนอนตี 2มันบ่
เออ
นอนตี 2ตี 3ตี 4ตี 5เนี่ย ตื่นมา3 ชั่วโมง
ขาไปเปิดขา
โอ้ยเรายังนอนอยากนอนเด้
อยากนอนอยู่ติ
นอนเด้
เอ้ยแม่จะมาบ่อยากนอนแท้เฒ่ามาแล้ว เอ้ย
อ้าววัยรุ่นนอนหลับไว้
มื้อหนึ่งสิได้นอนอยู่ดอก
เราต้องเรียกก็หลับดีเด้อ
มื้อหนึ่งสิได้นอนอยู่ดอกว่าง2 ชั่วโมงนี่ นอนตี 2แม่นบ่ก็ลุกแล้ว
แม่นอน ป้านอนตีสอง
ตี 5ก็หูเมื่อแล้ว บ่อยากนอน
เดี๋ยวสั่งพิซซ่าก่อน
จังงั้นอย่าเอาชีสใส่นะคะคุณป้า
บอกเขาโลดบอกเขาโลดป้าบอกว่าเป็น
มันไม่อร่อยมันจะเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดเฉยๆชีสไม่เอา
เพราะว่าเป็นป้าเนี่ยเขาเด็กคือเก่า
ไม่ได้พักไหมเดี๋ยว
สั่งโลดตามเดี๋ยวป้าจะดาวให้
หน้าพักเนาะ หน้าพัก
เอาหน้าพักสิ เพราะว่าป้าเคยกินชีสเดียวเขาจะเอาชีสใส่ให้
บักลาเอาขาตั้งไอ้กล้องมาตั้งให้แม่เนี่ย
มันตั้งไว้ได้ตัวนั้น
เต้มันเหลวเหรอเต้
มันมีอันลำสั่งอันนี้จับ